ครับพบกับอากาแซ ออนทัวร์อีกแล้วนะครับ วันนี้พามาเดินตลาดราชวัตรนะครับเป็นตลาด สดนะครับ ข้างในก็จะมีของขายเยอะแยะนะครับ ทางเข้าก็จะมีของกินนะครับ สองข้างทาง อันนี้ ช่วงสายๆนะ อ๋อนี่ตลาดราชวัตรนะครับอยู่ เขตราชวัตร ข้างในมีเสื้อผ้าขายด้วย เนี่ยเสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลย ก็ นี่ก็จะเป็นเสื้อผ้ามือสองนะครับ ผมชอบเดินซื้อผ้ามือสองมากกว่าครับ ประหยัดดี ของก็เยอะเหมือนกันนะ ข้างในก็จะมีศาลพระเขาเรียกศาลอะไร บูชาพระพรหมนะครับข้างในเนี่ย ข้างในมี ของสดนะครับ ของขาย ถ้ามาหาของกินของใช้ ก็แวะไม่ได้นะครับตลาดราชวัตร เนี่ยของขายเยอะแยะเลยนะครับ ก็มีผักสดพวกของสดนะครับ ก็เหมือนตลาดทั่วไปนะครับ ช่วงฝั่งก็อยู่ในช่วงปรับปรุงนะครับ <coughs> อันนี้สายแล้วนะครับ ประมาณ จะเที่ยงแล้วนะครับตอนนี้คนก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ รอเที่ยง ของขายถ้าอยากได้อะไรก็ อาหารทะเล ก็สะอาดสะอ้านดีนะครับตลาดราชวัตร นี่เป็น นครนายก ก็ตลาดไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ของก็เยอะเหมือนกันนะครับ กี่นาที3 นาที ก็ยังไงก็เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเปิด การแจ้งเตือนนะครับผม เนี่ยวันนี้จะมาหาของกินนะครับ อากาแซไม่กินก็เดินเที่ยว <laughs> ไม่กินก็เที่ยวครับ อากาแซไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ ช่วงเที่ยงก็จะมีคนออกมากินกัน กรมอยู่ติดกับกรมสรรพสามิตนะครับ กรมสรรพสามิตอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ติดติดกันเลยนะครับ มันจะมีแว่นตามาขายครับ เนี่ยผลไม้ ผักผลไม้ ของขายเยอะนะครับ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ สองช่องทางครับ Facebook ในบ้านนาYouTube ก็อากาแซออนทัวร์นะครับ วันนี้ก็ แค่วันนี้ก็ พบกันแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใหม่นะครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ